สวัสดีทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นกิจกรรมของ Samsung นะ ก็คือ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสาม X Jazz นะ คือพี่แจ๊สแต่ผมก็ชื่นชอบเขาอยู่นะแบบคือแบบเขาเป็นแบบนักแสดงที่แบบยอดยอดเยี่ยมมากเลย แล้วก็แบบ เป็น นักร้องด้วยเป็นนักแสดงด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เก่งมากด้วย วันนี้ผมจะมาแสดงความเป็น ตัวของตัวเองนะ ในแบบผมฉบับของผมนะครับ ผมใช้โทรศัพท์ค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคนก็คือตอนนี้ผมใช้ Samsung เอ สิบเอ็ด นะในการถ่ายภาพอะไรต่างๆนะกิจกรรมของผมนั่นแหละ ซึ่งมันก็ยังไม่แบบยังไม่ได้แบบมีระบบอะไรกันสั่นอะไรมากนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของผมนะครับที่ที่ผมทำนะครับคือการไลฟ์สดใน TikTok เองนะครับ ซึ่งผมก็ ใช้โทรศัพท์ในการไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ใช้ขาตั้งกล้องนะ เพราะว่า โทรศัพท์ของผมมันก็ ไม่ค่อยแบบ กันสั่นเท่าไหร่อะไรเงี้ย ผมก็ต้องใช้แบบ ขาตั้งในการแบบทำในการตั้งนะครับ เพื่อที่จะไลฟ์สดนะครับ อันนี้คือผมก็เตรียมตัวแล้วครับ ผมก็กินขนมกินอะไรไปนะครับ แล้วก็แบบ พูดคุยกับ คนมาดูนะครับอะไรเงี้ย ผมก็จะไลฟ์แบบนี้ไปสักพักหนึ่งนะครับอะไรเงี้ย แล้วผมก็ คุยกับคนดูอะไรเงี้ยครับ ซึ่งถ้าผมได้แบบ Samsung Galaxy เอ สามสิบห้า มาคงแบบจะดีมากเลยครับผมว่าการไลฟ์สดของผมนี้มันจะดีขึ้นมากเลย สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสองคนนะสวัสดีคุณแนนนี่ ฝากกดติดตามได้ไหมครับฝากกดติดตามกด ฝากกดหัวใจกดติดตามได้ไหมครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูนะสวัสดี อ่าใครที่อยู่ในไลฟ์แบบคอมเมนต์กดคอมเมนต์ได้ไหมกดคอมเมนต์กดหัวใจได้ไหม คนสองคน ก็ผมก็ออกมา ถ่ายคอนเทนต์ข้างนอกนะทุกคนก็คือผมก็มาซื้อของที่เซเว่นนะครับคือผมก็จะมาทำคอนเทนต์ด้วยแหละก็จะสังเกตได้ว่าแบบ เวลาผมถ่ายวิดีโอนะมันก็จะแบบสั่นๆหน่อยนึงนะซึ่งโทรศัพท์ผมก็คือ Samsung เอ สิบเอ็ด นั่นแหละครับมันก็จะไม่แบบ ไม่โฟกัสมากแล้วก็มันก็จะสั่นๆหน่อยนึงนะ ก็ คลิปอาจจะแบบ ดูยากๆนิดนึงนะทุกคน อืมผมก็เดินหาซื้อของนะ อันนี้ก็คือแบบผมก็ไม่อยากถ่ายแบบตัวสินค้ามากนะเพราะว่าผมกลัวแบบ เขาไม่ให้ถ่ายอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ สุดท้ายผมก็มาซื้อก๋วยเตี๋ยวครับไปกิน แล้วก็ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณ ซัมซุงนะครับที่มีกิจกรรมดีๆมาให้แบบผมได้เล่นผมได้ ร่วมกิจกรรมด้วยนะ ก็คือ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสาม X Jazz นะ สุดท้ายนี้ก็ ขอบคุณมากจริงๆครับผม บ๊ายบายทุกคน